สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ วันนี้ช่อง Watt Chano จะพาทำยำขนมจีนใส่ปลาซัลมอน อร่อยๆแล้วก็ง่ายๆนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญเนี่ยพี่วัดสั่งปลาซัลมอนมา เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้แล้วเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มเนี่ยก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวาหรือแตงร้านนะ พี่วัดใช้แตงร้านลูกหนึ่งนะคะ สับๆไว้ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ มีขนมจีน อันนี้ขนมจีนเป็นขนมจีนแห้งแหละ เราเอามาต้มนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำทุกอย่าง คือเขาให้เขาให้น้ำจิ้มมาโอเคเลย น้ำจิ้มเขาอร่อย แล้วก็นำทุกอย่างนี่แหละมาคลุกรวมกัน นำใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะ คลุกรวมกันให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ แล้วอร่อยด้วย ไม่เสียเวลา ตอนแรกอะพี่วัดไม่เห็นที่เขาให้ผักมาด้วยนะ จริงๆเขาให้ผักมาด้วยก็คือ อ่า เป็นหัวไชเท้าที่เขาขูดฝอยมาเนาะ เหมือนกับอาหารญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะ ก็พี่วัดก็เลยเอามารวมกันเลย คลุกคลุกรวมกันทั้งหมดเลย ก็ ก็ใช้ได้อร่อยเลยล่ะ ถ้าใครยังคิดว่าเออมันจะทำยุ่งยากนะ ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ซื้อมาเป็นคล้ายๆเป็นสำเร็จอะ เราก็แค่มาเติมเพิ่มผักเพิ่มขนมจีนเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ยำขนมจีนใส่ปลาซัลมอนอร่อยๆแล้วนะคะ อร่อยดีค่ะง่ายๆด้วย ลองทำดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่วัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ